ของนักเรียนคุณที่เขาสนใจอ่ะคุณต้องให้ข้อมูลอะไรแบบไหนยังไงบ้างคุณต้องรู้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาศึกษาโปรโมชั่นให้เข้าใจถ่องแท้ค่ะเดือนนี้บริษัทออกมาเลยค่ะทางแบรนด์ออกมาเลยว่าเปหนักพี่ไม่กลัวหมดตัวก็ไม่ยอมนะคะเพียงเปิดบิล dealer คอลลาเจนและไฟเบอรี่ dealer 2ตัวนี้ค่ะคุณมาดูคอลลาเจน คอลลาเจนเป็นสินค้าตัวแรกที่ทางแบรนด์ดิไอคอนกรุ๊ป นะคะที่ทางแบรนด์บูมเนี่ยสร้างขึ้นมาเป็นสินค้าตัวแรกค่ะของแบรนด์ค่ะ เป็นสินค้าตัวแรกของแบรนด์เป็นสินค้าตัวที่ทำยอดขายได้ดีที่สุดอะ เป็นตัวเปิดตัวครั้งแรกเลยค่ะเราเปิดตัวมาครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยังไม่อยู่ในระบบ fulfillment เลยนะเราเปิดตัวมาครั้งแรกยังเป็นระบบของการตัวแทนเป็นระบบของการสต็อกสินค้าอยู่เลยนะช่วงแรกๆการเปิดตัวครั้งนั้นยอดขายแค่เดือนนั้นเดือนเดียว 500,000 กล่องนะคะ เดือนนั้นเดือนเดียว 500,000 กล่องนะคะ แล้วก็เริ่มมีสินค้าที่มันหลากหลายเพิ่มมากขึ้นจนเข้ามาอยู่ในระบบ fulfillment คอลลาเจนก็ยังเป็นสินค้าตัวที่เป็นโดดเด่นมากๆนะคะสินค้าเปิดมา 3-4 ปีสินค้าที่มียอดขายตามยอดขายต่อเนื่องมาทุกๆปีทุกๆปีทุกๆปีคือคอลลาเจน ตัวไฟเบอรี่นี่เป็นสินค้าตัวที่3ของแบรนด์ นะคะเป็นสินค้าตัวที่3ของแบรนด์ยอดการเติบโตแบบทวีคูณ นะคะยอดการเติบโตของการขายตรงนี้ทวีคูณทวีคูณขึ้นมาต้องบอกเลยว่าเป็นสินค้าตัวที่ ทำเงินให้กับบริษัทได้ดีมากๆค่ะ เพราะตลาด beauty ตลาดความงามมันเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆตลาดที่โตมากๆใครหลายๆคนและคอลลาเจนนี่คือทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุเลยนะคะ มันไม่ได้ดูแลแค่เรื่องของ beauty นะเรื่องของสวยงามนะมันดูแลเรื่องกระดูกเรื่องฟันเรื่องเล็บเรื่องแคลเซียมในร่างกายเรื่องข้อต่อต่างๆตอนที่จอยกินคอลลาเจนครั้งแรกไม่ได้กินว่าเฮ้ยกินแล้วจะขาวกินแล้วจะสวยนะตอนนั้นชอบอย่างเดียวเลยมันมีสารสกัดเด่นๆคือเรื่องของกันแดดอ่ะเฮ้ยมันเป็นกันแดดแบบกินโอ้โหมันเป็น topic ที่ขายได้ในช่วงนั้นและเราอินมากโอ้โหไม่ได้หรอเราไม่ได้บำรุงอะไรมากมายนะแต่กันแดดเราต้องมากินคอลลาเจนเอะอะคอลลาเจนจนไม่สบายมาอะไรก็คอลลาเจนคอลลาเจนน่ะเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านเลยอะนะเวลานี้กินก็ง่ายนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยเป็นตัวหนึ่งซึ่งจอยเชื่อว่ามันไม่ได้แค่ตัวจอยเองหรอกมันมีหลายๆคนน่ะที่คิดแบบนี้เลยเอะอะคอลลาเจนเอะอะคอลลาเจนเลยอะนะคะมันเลยทำให้เรามียอดขายที่มันยั่งยืนแบบนี้เลย นะคะทำให้เรามียอดขายยั่งยืนแบบนี้และโดยเฉพาะเดือนนี้อ่ะมันเป็นเดือนที่แบบว่าใครที่เป็น dealer สำหรับเดือนนี้และลงมานะคะความเป็น dealer ของเดือนนี้บริษัทบอกว่าไงคะถ้าคอลลาเจนจะเป็นเดือนที่มียอดขายเติบโตมาแบบนี้ทุกปีทุกปีทุกปี นะคะนี่เป็นสถิติตัวเลขจริงๆที่เอามาให้ดูเลยนะคะทุกปีทุกปีทุกปีเติบโตมาได้ขนาดนี้ปีนี้คุณคาดหวังได้เลยค่ะว่า นะคะพอบริษัทออกแผนมาว่าเดี๋ยวจะปันกำไรจากยอดขายทั้งแบรนด์อะ ยอดขายทั้งบริษัทนะคะไม่ใช่ยอดขายของคุณคนเดียวนะแต่เป็นยอดขายที่ทั้งบริษัทขายได้อะ ไม่ใช่คุณขายได้อย่างเดียวนะ ปันออกมาให้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งกำไรอีกหนึ่ง extra ที่มันเพิ่มมากขึ้นนะ นั่นแปลว่าอะไรคะ นั่นแปลว่ายอดขายที่มันดีอยู่แล้วอ่ะ มันจะเกิดขึ้นอ่ะไม่ใช่แค่เดือนนี้เดือนเดียวด้วย นะคะไม่ใช่แค่เดือนนี้เดือนเดียวด้วยแต่จะเป็นกำไรที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่นี้จนถึงสิ้นปี65นะคะจนถึงสิ้นปี65วันที่31มกราคม65เขาเก็บยอดขายตั้งแต่กล่องแรกของเดือนนี้ นั่นแปลว่า คุณไม่ได้ขายเองไม่ใช่ยอดขายส่วนตัวของคุณนะแต่เป็นยอดขายของทุกคนที่ในแบรนด์ขายได้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่คุณที่เขามียอดขายเก่งๆเขาขายจนเขาเก่งมากแล้วเนี่ยแล้วเขามาขายของมาเนี่ยมีคอลลาเจนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่ทางแบรนด์ขายได้ใครขายก็แล้วแต่เขาจะปันออกมาให้คุณ10บาทต่อกล่องค่ะ มันเป็นกำไรที่มันเอ็กซ์ตร้าขึ้นมาอีกหนึ่งข้อนอกเหนือจากกำไรข้ออื่นๆที่คุณได้เรียนรู้กันมา ไม่ว่าจะเป็นกำไรจากการค้าปลีกค่าส่งกำไรนู่นนี่นั่นแต่นี่เป็นอีกหนึ่งเอ็กซ์ตร้าที่เพิ่มขึ้นมาให้ค่ะ มันเป็นเหมือน กำไรเป็นเหมือนเงินปันผลนะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนกำไรปลายปีเป็นเหมือนโบนัสก้อนใหญ่ปลายปีไว้ให้สำหรับ dealer และเฉพาะ dealer เดือนนี้เท่านั้น นะคะหมายความว่ายังไง กำไรก้อนนี้10บาทต่อกล่องจากยอด overall ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ขายได้ นับเป็นยอดขายของแบรนด์ทั้งหมดแบรนด์มียอดขายทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดทั้งสิ้น เขานับลงมาเป็นเค้กก้อนนี้สมมติว่าเดือนนี้มียอดขายของคอลลาเจนและตัวไฟเบอรี่2สินค้านะจ๊ะไม่ใช่สินค้าตัวเดียว2สินค้านะคะเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะใน2สินค้าตรงนี้ มียอดขายรวมกัน2สินค้าเท่าไหร่ก็แล้วแต่สมมตินะเกิดขึ้นมา คอลลาเจนล้านหนึ่งไฟเบอรี่ล้านหนึ่งล้านกล่อง บริษัทจะเอากำไรดึงออกมากล่องละ10บาทค่ะ นั่นแปลว่าเอา10บาทเข้าไปคูณเลยค่ะกับยอดขายทั้งหมดทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนกล่องที่แบรนด์เกิดขึ้นมาได้ เป็นเงินเท่าไหร่คะลองคำนวณกันเล่นๆสิสมมติว่ามีคอลลาเจน1ล้านกล่อง ขายได้ในเดือนนี้ คุณเอา10บาทเข้าไปคูณเลยแปลว่ากำไรที่มันเอ็กซ์ตร้าเพิ่มขึ้นมาในเดือนนี้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ ขอดูคำตอบหน่อยพิมพ์คำตอบมาจอยจะได้รู้ว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่ สื่อสารหรือเปล่า10ล้านบาท10บาทต่อกล่องเนี่ยนึกออกใช่ไหมคะแต่เขาไม่ให้คุณแค่เดือนนี้เดือนเดียวไง เขาให้คุณเนี่ยเดือนนี้มียอดเท่าไหร่เขาเก็บตัวเลขเข้ามาแล้วเตรียมเอา10บาทตั้งไว้คูณแล้วอะเดือนนี้มียอดเท่าไหร่เอาตัวเลขตั้งเดือนหน้ามียอดเท่าไหร่เอาตัวหน้าเอาตัวเลขเดือนหน้าโยนเข้ามาในเค้กก้อนนี้ เดือนต่อไปมีตัวเลขเท่าไหร่เอาตัวเลขเดือนต่อไปเอามาโยนลงมาในเค้กก้อนนี้ นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปอะค่ะไม่ใช่แค่เดือนเดียวนะไม่ใช่แค่เดือนกรกฎาเดือนเดียวนะคะแต่ให้คุณตลอดจนถึงสิ้นปีอะ มันเป็นเค้กก้อนนี้ที่มีโอกาสที่มันจะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นทุกปีถูกต้องค่ะให้6เดือนเต็มๆอะ ครึ่งปีเต็มๆอะค่ะและจอยบอกแล้วค่ะว่าเป็นตัวสินค้าที่มียอดขายอันดับหนึ่งอะนะคะเติบโตขึ้นมาแบบนี้นะคะให้เลยนะคะเดือนนี้มียอดขายเท่าไหร่โยนลงมาแล้วสมมติมีล้านกล่องเอา10บาทเข้าไปคูณเดือนหน้าอาจจะน้อยหน่อยนะเดือนหน้าอาจจะมีสัก 300,000 500,000 เอาลงไปคูณ3ล้าน5แสนก็ใส่ลงมาเดือนต่อไปล่ะคะเดือนกันยาล่ะคะเดือนกันยาอาจจะมีขึ้นมานะคะอาจจะมีสัก 200,000 กล่องค่ะ 200,000 กล่องคูณ10บาทนะคะ 200,000 กล่องคูณ10บาท2ล้านบาทใส่เข้ามาในเค้กก้อน นับไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีอะคุณเข้าใจปะเค้กก้อนนี้มีแต่จะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นน่ะแต่จำนวนคนหารเท่าเดิม จำนวนคนหารคือเกิดขึ้นเฉพาะ dealer เดือนไหนคะ ทุกท่านคะ dealer เดือนไหนคะคนที่เป็น dealer เดือนไหนที่ได้เค้กก้อนนี้คะ จำนวนคนหารเท่าเดิมค่ะ dealer เดือนกรกฎาคมเท่านั้นอาจารย์พี่เพิ่งปิด dealer ไปเนี่ยเมื่อเดือนมีนะคะมิถุนายนเนี่ยค่ะวันที่30เนี่ยขอมาสู่เค้กก้อนนี้ด้วยได้ไหมไม่ได้จ้ะตัดกรกฎาคมเท่านั้น สิงหาคมเราวันที่1เงินเข้าพอดีเดี๋ยวจะเปิดบิลเป็น dealer แต่วันที่1สิงหาได้ไหมคะไม่ได้ค่ะกรกฎาเท่านั้นนะคะสำหรับยอดจำนวนคนหารเท่าเดิมนะคะเดือนกรกฎาคมเท่าไหร่ไม่รู้แหละจอยไม่รู้ว่ายอดเท่าไหร่หรอกยอดอยู่ที่แบรนด์อยู่แล้วยอดอยู่ที่ทางระบบอยู่แล้วแต่คุณรู้อย่างเดียวเลยว่าถ้าคุณเป็น dealer เดือนนี้คุณได้สิทธิ์เงินก้อนนี้ค่ะมันเป็นเหมือน extra เพิ่มขึ้นมาเป็นเหมือนโบนัสปลายปีอะซึ่งเงินก้อนนี้เขาจะไปจ่ายคุณในวันที่5มกราคมปีหน้าค่ะ เตรียมรับกำไรก้อนนี้อีก1ก้อนนะคะที่เขาจะไปจ่ายให้คุณในวันที่5กรกฎาคม5มกราคมปีหน้า นะคะ เพราะฉะนั้นจอยบอกแล้วนะนี่คือ support ที่ทางแบรนด์ให้มา โฟกัสอะไรที่ดีโฟกัสในเรื่องของโปรโมชั่นจอยบอกเลยโปรโมชั่นเท่ากับเงินโปรโมชั่นเดือนอื่นๆคุณยังต้องทำแบบไหนอะไรยังไงบ้างแต่โปรโมชั่นตรงนี้เป็นเงินค่ะเป็นเค้กก้อนหนึ่งเป็นกำไรอีกก้อนหนึ่งที่มัน extra โดดโดขึ้นมาเลยอะแล้วไม่ใช่จากสิ่งที่เราลงมือทำจากทุกคนที่เขาลงมือทำ นะคะจากทุกคนที่เขาลงมือทำได้ทั้งหมดทั้งสิ้นทุกคนขายใครขายคุณได้ด้วยคุณอาจจะบอกพี่ขายไม่เก่งเลยพี่จะได้หรอคะคนอื่นขายเก่งเยอะแยะค่ะยอดเราเติบโตขึ้นมาแบบนี้ค่ะรุ่นพี่เราขายเก่งเยอะแยะมากมายเลยเขาพร้อมที่จะช่วยแล้วเพราะเขาขายเขาได้กำไรของเขาอยู่แล้วค่ะแต่ extra ก้อนนี้เพิ่มขึ้นมาให้สำหรับ dealer เดือนนี้เท่านั้น นี่คือหนึ่ง support ที่ทางแบรนด์บอกว่าเป็น dealer ของแบรนด์ The Icon Group อ่ะ เขามองเหมือนคุณเป็น partner เหมือนคุณเป็นผู้ก่อตั้งผู้ลงทุนร่วมกับเขาอ่ะ และเขาปันตรงนี้ออกมาให้อ่ะค่ะ ไม่ได้มองคุณว่าคุณเป็นแค่ตัวแทนนะ นี่คือหนึ่ง support ที่ทางแบรนด์นี้ให้ แต่จอยจะบอกให้ว่าสำหรับคลาสนี้นะ คลาส special คลาสนี้คุณฟังดีๆนะคะ support อื่นๆที่อยู่ในคอร์สเรียนตอนกลางคืนที่คุณเรียนไปไม่ว่าจะเป็น support รายชื่อ support นู่นนี่นั่น คุณได้เหมือนเดิมคุณติดต่อครูพี่เลี้ยงเลยค่ะ แต่ที่มัน special มากกว่านั้นคืออะไร ที่มัน special มากกว่านั้นคืออะไร สำหรับวันนี้เท่านั้น สำหรับวันนี้เท่านั้นคุณฟังนะ ถ้าวันนี้คุณมองว่าโอ้โหโปรโมชั่นมันดีวันนี้คุณฟังตั้งแต่เช้าแล้ว เห็น loop การทำงานเห็น process ทั้งหมดทั้งสิ้นได้มาเจอกับเจ้าของแบรนด์แล้วคุณบอกว่าโอ้ยอาจารย์ปอสุดยอดมากๆเลยทำเครื่องมือดีๆทำระบบดีๆมาให้แบบนี้ค่ะ คุณเข้ามาอย่างเดียวเลย แล้วคุณไม่เก่ง คุณไม่รู้คุณไม่เป็นคุณได้ support อื่นๆจากทางทีม support รายชื่อ support นู่นนี่นั่นคุณได้ไปแล้ว แต่สำหรับวันนี้ในคลาส special แบบนี้ที่พาคุณเข้ามาแล้วคุณตั้งใจเรียนกันตั้งแต่เช้าอ่ะ ตั้งแต่ตอนเที่ยงอ่ะจนถึงวินาทีนี้ค่ะ วันนี้จอยมาปิดคอร์สพร้อมกับเอางบ ในการแจกงบเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ แจกงบประมาณเพิ่มเติมขึ้นมา จอยมีเงินสำหรับคลาสนี้มาให้อีก 100,000 บาท จอยมีเงินสำหรับคลาสนี้มาให้อีก 100,000 บาทค่ะ จอยตั้งงบตรงนี้ขึ้นมานะคะ ไปคุยกับบอสบอสนะคะไปคุยกับบอสป๊อปไปคุยกับบอสโซดา เฮ้ยบอสป๊อปบอสโซดาเรามี special course ขนาดนี้เราน่าจะมี special โปรโมชั่นบ้างนะ โปรโมชั่นทางแบรนด์สนับสนุนไปแล้วอ่ะเราสนับสนุนให้กับลูกๆเราดีไหมให้กับนักเรียนเราดีไหมที่เขาเข้ามานะคะ ก็เลยคุยกันปรึกษากัน มันก็เลยบอกเอาว่ะ ปันงบก้อนนี้มาแล้วกันมา ขอมา เอามาช่วยกัน เพื่อจะขับเคลื่อนให้เราเติบโตกันได้ เพราะฉะนั้นสำหรับ dealer ฟังจอยดีๆนะคะ dealer คุณบอกคุณตัดสินใจแล้วที่จะเป็น dealer นะคะ เดี๋ยวจอยจะมีงบตรงนี้ให้1ก้อน 100,000 บาท สำหรับ dealer ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เดือนนี้นะจ๊ะแค่2วันนี้เท่านั้นคือวันนี้และให้ถึงวันพรุ่งนี้อีก1วัน2วันนี้เท่านั้นค่ะวันที่24 25 2วันนี้เท่านั้น นะคะ2วันนี้เท่านั้นที่นอกเหนือจาก support ต่างๆที่คุณจะได้ฟังในคอร์สแล้วอ่ะ คุณยังได้งบก้อนนี้อีก1ก้อนถ้าคุณตัดสินใจว่าโอเคเมื่อวานนี้โอนมัดจำมาแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้ตัดสินใจเลย24 25 กรกฎาคมงบ 100,000 บาทหารเท่าทั้งหมดทั้งสิ้นที่ dealer ที่เกิดขึ้นแค่2วันเท่านั้นค่ะ ก่อนหน้านั้นปิดมาไม่ได้หรอกอาจารย์ไม่ได้แล้วนี่เป็น special จริงๆที่เพิ่งจะคุยกันเมื่อคืนนี้เอาวะเอาเลยค่ะตัดใจให้เลยอยากให้เติบโตอ่ะคุณได้งบก้อนนี้ขึ้นมา1ก้อนงบก้อนนี้นะคะจะเป็นงบในการรับรายชื่อ คุณไปให้เลยค่ะเดี๋ยวจะมีแม่ทีมลงมาบริหารทำให้คุณมีรายชื่อเพิ่มมากขึ้นทำให้คุณเข้ามาเป็นครูพี่เลี้ยงพาในชื่อตรงนั้นเข้ามาเรียนต่อ เป็นสาขาของคุณเนี่ยเพราะเราเป็น dealer เราเปิดหน้ากว้างได้เยอะจริงปะเราเปิดสาขาได้เยอะเราสามารถขยายสาขาเป็นของตัวเราเองได้อะ วันนี้จะมีงบลงมาเพิ่มให้สาขาของคุณเพิ่มมากขึ้นใครเอาพิมพ์เอาให้จอยหน่อยค่ะ 100,000 บาทที่จะเกิดขึ้นนะคะในวันนี้ให้สำหรับ dealer นะคะให้สำหรับ dealer ที่เกิดขึ้นแค่2วันค่ะวันนี้นะคะวันที่24และพรุ่งนี้วันที่25 2วันนี้เท่านั้นตัดจบเที่ยงคืนวันที่25งบตรงนี้ให้เท่านั้นค่ะ นะคะไม่มีขยายเวลานะคุณมาตอนเที่ยงคืน1นาทีก็ไม่ได้นะคะระบบที่นี่ค่อนข้างเป็นระบบนะคะคุณจะมาตอนเที่ยงคืนอุ้ยเศษเสี้ยววินาทีเองค่ะอาจารย์ไม่ได้แล้วนะถ้าเขาตัดระบบชื่อคุณไม่ขึ้นก็คือไม่ได้เพราะฉะนั้นวางแผนดีๆจอยบอกเลยนะคะว่า อันนี้คือ extra นะคะอันนี้คือ extra ที่เพิ่มขึ้นมาให้จริงๆมันไม่มีอะไรใดๆนอกเหนือจากนี้ค่ะเป็น extra ที่บอสป๊อปบอสโซดาบอสออฟบอสจอยให้มาอีก1ก้อนให้เพิ่มมาอีก1ก้อนคุณโชคดีมากๆอ่ะคุณเข้ามาเรียนแล้วคุณได้เข้ามาอยู่ในช่วงที่แบบโอ้โห มันเหมือนได้แล้วได้อีกได้แล้วได้อีกได้แล้วได้อีกอ่ะมัดจำก่อนได้ไหมคะที่เหลือจ่ายสิ้นเดือนไม่ได้นะได้รับสิทธิ์นะคะคุณได้รับสิทธิ์ต่างๆได้10บาทได้ต่างๆนะคะคุณได้แต่งบก้อนนี้มีแค่วันพรุ่งนี้เท่านั้น มัดจำได้วันนี้พรุ่งนี้จ่ายครบเด้อ 100,000 บาทอยู่แค่วันนี้เท่านั้นโอเคปะ โอเคปะบอกแล้วนะคะว่าโปรโมชั่นของการเป็น dealer มันคุ้มค่าอยู่แล้วแหละมันคุ้มค่าตั้งแต่คุณเข้ามาเป็นโปรโมชั่นที่คุณไม่ได้นะแค่มาเป็น dealer ที่นี่ถือสินค้า500กว่ากล่องคุณคุ้มแล้วมาใช้เครื่องมือมาเรียนรู้มาทำการ training มาใช้ระบบที่นี่คุ้มแล้วค่ะ แต่นี่ถือว่าเป็น extra ที่เพิ่มขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น10บาทต่อกล่อง ไม่ว่าจะเป็น 100,000 บาทเงินก้อนนี้ค่ะสำหรับ dealer ที่เกิดขึ้นเท่านั้นนะคะ2วันนี้เท่านั้นจอยบอกเลยนะคะว่า มันเป็น extra มันเป็นรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งข้อ งบตรงนี้ไม่รู้แหละหารเท่ากันกับ dealer ที่เกิดขึ้นมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่มันเป็น extra ที่คุณได้เพิ่มขึ้นมาอย่างน้อยที่สุดคุณมีรายชื่อพานักเรียนเข้าคอร์สเรียนเพิ่มขึ้นมาแน่นอน พานักเรียนเข้าคอร์สเรียนเพิ่มขึ้นมาแน่นอน ไหนบอกสิ้นเดือน เอาใหม่สิ้นเดือนไงเอาใหม่นะแยกแยะโปรโมชั่นหน่อยนะ สิ้นเดือนคือตรงนี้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 โอเคปะ อันนี้คือโปรโมชั่นนะคะคนที่เป็น dealer ภายในเดือนกรกฎาคมคุณปิดมาเหอะสิ้นเดือนคุณได้10บาทต่อกล่องยอด overall คุณได้อยู่แล้ว extra เพิ่มขึ้นมาคุณได้อยู่แล้วค่ะแต่ถ้า 100,000 บาทอันนี้เป็นงบที่จอยจ่ายเพิ่มโอเคปะเป็นงบที่อาจารย์ออฟจ่ายเพิ่มค่ะเป็นงบที่บอสโซดาป๊อปจ่ายเพิ่มขึ้นมาให้ เป็นงบบอสอะที่บอสจัดขึ้นมาให้อะให้คุณมากขึ้นจากที่คุณเคยได้อะ จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่สาวิตรีผ่านมา ทุกท่านคะ dealer เป็น dealer ค่ะ dealer ที่นี่ลงทุนเท่าไหร่ ใครเรียนมาเมื่อวานจำได้บ้างตัวเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ เป็น dealer อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 250,000 บาท 250,000 บาทค่ะแต่จอยเชื่อว่าในทีมมี support ที่จะ advance เงินให้กับคุณอย่างบอกเลยค่ะว่าวันนี้จ่าย 250,000 บาทเนี่ยเอาตัวเลขจริงๆมาให้ดู 259,540 บาท นะคะคุณเอาไปหักลบเลยอันนี้สมมติคุณซื้อสินค้า2ตัวสมมติคุณซื้อสินค้า2ตัวนะคุณหักลบได้คุณจ่ายจริงๆอยู่แค่ 212290 หรือคุณบอกเอาสินค้าตัวเดียวเลยเอาแค่คอลลาเจนตัวเดียวหรือเอาไฟเบอรี่ตัวเดียวยอดคุณจะเหลือเพียงแค่ 207,000 กว่าบาทอ่ะ207140โอ้โหเลขเป๊ะมากๆคุณจะเหลือยอดแค่นี้เองนะ207140ยอดถูกมากๆค่ะนะคะยอดถูกมากๆและคุณก็มีสิทธิ์เข้ามาอยู่เงินแสนก้อนนี้ นะคะเงินแสนก้อนนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จบปุ๊บเที่ยงคืนไปปุ๊บเดี๋ยวจะให้ระบบเนี่ยนะคะของทางแบรนด์เขาดีดออกมาให้ว่า dealer ที่เกิดขึ้นเนี่ยวันที่พรุ่งวันนี้กับวันพรุ่งนี้2วันเนี่ยมีกี่คนและเอามาหารเท่ากับงบ 100,000 บาทที่เกิดขึ้น บอกเลยนะคะ เข้ามามี2คนคุณก็เอาไปเลยคนละ 50,000 บาท นะคะเข้ามามี2คนคุณเอาไปเลยคนละ 50,000 บาท โอ้อาจารย์เยอะมากฮอตขนาดนี้เอาไปเลย10คน10คนคุณก็หารเท่าค่ะคนละ 10,000 บาทคุณเชื่อไหมงบก้อนนี้ที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยที่มัน extra เพิ่มมากขึ้นคุณต้องเข้าใจนะคะโปรโมชั่นมันเป็น extra ที่คุณได้เพิ่มมากขึ้น บอกเลยค่ะนะคะมันจะเป็นเงินที่ทำให้คุณเนี่ย นะคะมีรายชื่อเพิ่มมากขึ้น ของจอยนะสมมติจอยได้เงินก้อนนี้มาสมมติได้มาเท่าไหร่ 50,000 1,000 50,000จะได้ 50,000 ได้ 10,000 ได้ 20,000 ได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะจอยจะไป invest กับรายชื่อให้หมดเลย เพราะอะไรอ่ะยิ่งมีรายชื่อเยอะอ่ะทุนคุณขึ้นไว get ไหม ยิ่งมีรายชื่อเข้ามาเยอะมีนักเรียนเข้ามาเยอะเหอะ skill การทำงานคุณจะเกิดขึ้นมาไวมาก นะคะ skill การทำงานคุณจะเกิดขึ้นมาไวมาก โอเคนะคะจอยเชื่อว่านะคะนี่จะเป็นอีกหนึ่ง support ที่ลงมาช่วยทำให้คุณเติบโตง่ายขึ้นที่ลงมาช่วยทำให้คุณมีสาขาเพิ่มมากขึ้น นะคะที่ลงมาช่วยและทำให้คุณเนี่ยนะคะมียอดเติบโตขึ้นมามีรายชื่อเพิ่มมากขึ้น นะคะตรงจุดนี้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมอยากได้รายละเอียดยิบยิบ ติดต่อกับครูพี่เลี้ยงค่ะเดี๋ยวครูพี่เลี้ยงเขาจะเอารายละเอียดข้อมูลทั้งหมดทั้งสิ้นบอกกับคุณ บอกเลยนะคะทุกเดือนไม่มีเดือนนี้มีเอ็กซ์ตร้าเพิ่มขึ้นมาให้มันโคตรคุ้มค่ะ นะคะไม่มีมานะคะไม่เคยมีมาเลยนะคะแต่เดือนนี้เอ็กซ์ตร้าเพิ่มขึ้นมาอีก 100,000 บาท นะคะอยากให้ทุกคนเติบโตเข้ามาแล้วมันต้องสำเร็จไปด้วยกัน เข้ามามันจับมือทำมันสำเร็จไปด้วยกันยังไงคุณก็เติบโตแน่นอน และอีกหนึ่งสิ่งค่ะ The Icon Group นะคะ เกิดมาไม่ได้มาเพื่อแสวงหากำไรสูงสุดค่ะ แต่เราเกิดมาเพื่อคงอยู่ตลอดไป เพราะจอยเชื่อว่านี่เป็นโอกาสทางธุรกิจนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้ดีที่สุดในโลกนะตอนนี้สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
โอ้โหกดหัวใจรัวๆนะคะ ส่งอาจารย์จอยของเรานะคะ ขอบอกเลยว่า ท่านมาเป็นยังไงคะ มาแจกโปรโมชั่นพวกเรา โอ้โห สุดคุ้มมากๆนะคะ ทุกท่านคะ ทุกท่านคะ ไม่ทำไม่เปิดไม่ได้แล้วนะคะ เขาเรียกว่าโปรซ้ำโปรซ้อนนะคะ ปกติ เปหนักพี่ไม่กลัวหมดตัวพี่ก็ยอมก็เยอะอยู่แล้วนะคะ ทุกท่านคะ แล้วท่านยังมาแจก งบนะคะ 100,000 บาทนะคะ 100,000 บาทสำหรับวันนี้นะคะ และก็พรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ ทุกท่านหารเท่านะคะ หารเท่านะคะสำหรับคนที่เปิดวันนี้และพรุ่งนี้นะคะ ทุกท่านคะ ท่านใดตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจนะคะ ลงมือทำทันทีค่ะ ความพร้อมไม่มีอยู่จริงนะคะ โปรเด็ดอย่างนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ เขาเรียกว่าแจกทรัพย์แจกซ้อนนะคะ ทุกท่านนะคะ และวันนี้นะคะ ทุกท่านตั้งเป้าหมายนะคะกำหนดวิธีการ แล้วก็โฟกัสลงมือทำนะคะ ทุกท่านนะคะ รับเงินแสนนะคะ เงินล้านได้ทุกคนค่ะ ขอบอกว่าทุกท่านสำเร็จได้นะคะสำเร็จได้ถ้าตั้งใจทำนะคะ ถ้าตั้งใจทำทุกท่านคะวันนี้นะคะ เราได้ถึงเวลาสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ขอบอกว่า ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังนี่คือคนสำเร็จนะคะ คนที่จะรวยนะมันช่วยไม่ได้จริงๆนะคะ วันนี้ทุกท่านขอให้ทุกท่านนะคะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นค่ะ ตื่นให้ได้เงินแสนกันทุกท่านไม่ว่าทำสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ทำธุรกิจสิ่งใดขอให้เจริญก้าวหน้า เฮงเฮงรวยรวยและก็ ปังปังทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะ MC ครูฝนนะคะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ แล้วพบกันที่ความสำเร็จเลยจ้า ขอบคุณค่ะทุกท่านกดหัวใจรัวๆนะคะ ส่งกันเข้า ส่งกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ฉันยังไม่เคยคิดถอดใจ ถึงแม้ว่าใจจะอ่อนล้า ทางที่ฉันมุ่งไปจุดหมายที่ยังไกลสุดสายตา ถึงแม้ว่าฉันเลือกทางผิด ฉันก็ไม่เคยคิดหวั่นไหว ฉันอาจจะล้มแต่ไม่ละสายตาจากจุดหมาย หมดเวลาของคนพ่ายแพ้ เลิกทำตัวอ่อนแอเสียที เมื่อใจยังมีหวังจะลองดูอีกครั้งว่าชีวิตจากนี้จะไม่รอปาฏิหาริย์ใดๆอีกต่อไป มีเพียงแค่ทั้งหัวใจที่ฉันมี มันคือโชคชะตาที่ฉันจะกำหนดเอง จะไม่รอปาฏิหาริย์ใดๆจากฟากฟ้า จะไขว่จะคว้าด้วยมือของฉันเองตราบใดที่ฉันยังหายใจจุดหมายจะไกลเพียงใด ก็ไม่เกินฝันที่จะคว้ามา
ไอติมเนสเล่